Stop it. Walk it. Wreck it. Smile it.
Today I'm going to teach about how to pronounce the words that end with ed. Let's learn together. สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนการออกเสียงคำกริยาเนี่ยที่ลงท้ายด้วย ed หรือ verb ช่องที่ 2 ช่องที่ 3 ที่เรารู้จักกันนะคะ ว่ามันออกเสียงอย่างไรกันแน่ถึงจะถูกต้อง หลายๆ คนคงจะสับสนมากๆเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารู้กันอย่างชัดเจนเลยทีเดียวค่ะ ไปดูกันนะคะ
สำหรับคำกริยาที่ลงท้ายด้วย ed นะคะ เราจะออกเสียงได้ทั้งหมด 3 แบบค่ะ เสียงแรกคือ t เสียงที่ 2 คือ d เสียงที่ 3 คือ it มาเริ่มกันที่เสียงแรกเลยนะคะ เสียงแรกก็คือเสียง t เสียง t เนี่ยจะออกเสียงกับคำกริยาค่ะ ที่ลงท้ายด้วยพยัญชนะเสียงที่ไม่ก้องหรือ voiceless sound แล้วเติม ed เข้าไปค่ะ และ voiceless sound มีตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ตัวแรกคือตัว c ch f G H K P S S H T H and X นะคะ นี่คือพยัญชนะที่เป็นเสียงไม่ก้องหรือ voiceless sound นั่นเอง ถ้าคำกริยาคำไหนเนี่ยที่ลงท้ายด้วยพวกนี้ แล้วเติม ed เข้าไปนะคะ ให้เราออกเสียงว่า t t โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ คำแรกนะคะคือคำว่า watch watch ถ้า watch ลงท้ายด้วย ch ก็คือเสียงไม่ก้องนะคะ แล้วเติม ed เข้าไป เราจะอ่านว่า watched watched ไม่ใช่ watched นะคะ no watched โอเค ต่อไปคำที่สองค่ะคำว่า laugh ที่แปลว่าหัวเราะนะคะ laugh laugh เราจะออกเสียงว่า laughed laughed โอเค ต่อไปค่ะคำว่า walk นะคะ walk walk ที่แปลว่าเดินค่ะ เราจะไม่อ่าน walk it no walk it นะคะ ต้องเป็น walked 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 โอเคนะคะ อาจจะมีเสียง k ห้อยมาอีกนิดนึงค่ะ walked โอเค ต่อไปคำว่า kick kick นะคะ หรือเตะนั่นเองนะคะ เราจะไม่อ่าน kick it นะคะ no kick it อ่านว่า kicked kicked โอเคนะคะ ค่ะ ต่อมาเป็นเสียงที่2นะคะ ก็คือเสียง d เสียง d ก็คือคำกริยาค่ะ ที่ลงท้ายด้วยพยัญชนะเสียงก้องนะคะ ก็คือ voiced sound และตามด้วย ed โดย voice sound นี่เสียงก้องจะมีตัวอะไรกันบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตัวแรกก็คือ b G L M N N G R V W Y N C หรือ Z นั่นเอง ถ้าคำกริยาคำไหนนะคะที่ลงท้ายด้วยที่คุณครูพูดมาเมื่อสักครู่นี้ แล้วเติมด้วย ed ให้เราออกเสียงว่า d j โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันค่ะ คำแรกก็คือคำว่า called call เติม ed ไม่อ่าน called นะคะ ให้อ่านว่า called called นะคะ ต่อไปคำว่า clear cleared cleared นะคะ ต่อไปคำว่า wave waved waved ต่อไปนะคะคำว่า fly เห็นคำว่า fly ไหมคะ ลงท้ายด้วย y ค่ะ แต่เราต้องเปลี่ยน y เป็น i นะคะ ก่อนจะเติม ed ให้ออกเสียงว่า flied flied นะคะ ต่อไปคำว่า love love ที่แปลว่ารักนั่นเองนะคะ ให้เราออกเสียงว่า loved loved นะคะ ลองออกเสียงกันดูนะคะ และเสียงสุดท้ายก็คือเสียง it นั่นเองค่ะ จะใช้กับคำกริยาที่ลงท้ายด้วยตัว t และตัว d ไม่ต้องจำเยอะเหมือน2เสียงที่แล้วเลยนะคะ และเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันว่ามีคำว่าอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ คำแรกค่ะคือคำว่า need ลงท้ายด้วย d แล้วเติม ed อ่านว่า needed ต่อไปคำว่า want ลงท้ายด้วย t แล้วเติม ed ค่ะ อ่านว่า wanted สังเกตไหมคะ ถ้าลงท้ายด้วย d เราจะออกเสียง did ถ้าลงท้ายด้วย t เราจะออกเสียง tit เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันนะคะ คำต่อไปคือคำว่า end end ลงท้ายด้วย d ค่ะ อ่านว่า ended ended นะคะ ต่อไปคำว่า start start ลงท้ายด้วย t แล้วเติม ed เข้าไปค่ะ ออกเสียงว่า started started และนี่ก็คือทั้ง 3 เสียงของการออกเสียงคำกริยาที่ลงท้ายด้วย ed นั่นเอง ลองไปฝึกกันนะคะ ยังไม่จบเท่านี้นะคะ วันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดเล็กๆน้อยๆท้ายคลิปมาให้ด้วย ไปฝึกออกเสียงกันนะคะ
T D it T D it ฝึกออกเสียงกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย